สวัสดีครับวันวันนี้เรามาที่สวน
ไนท์ซาฟาร
ไนท์ซาฟารีนะคะ
ี ค่ะเชียงใหม่ โอเค ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อบัตรกันแล้วค่ะ
โนวาเลยนะครับโนวา โนวา
กำลังจะถ่ายรูปกับพี่ๆนะคะ โอ้โห เต็มเลย อ่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะ มี่มังกล้อง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูโชว์กันแล้วค่ะ โชว์แรกนะคะ โอเคค่ะ
洲及南美洲的热带及温带。豪猪生活在森林、沙漠及草原，有一些住在树上，其他的则留在地上。豪猪可以从有丰富盐分的植物、活动物的骨头、树皮、
เห็นไหมคะเห็นมิ่งไหมคะ ยังไงน้องกำลังเดินมา ตัวใหญ่ไหมคะ
土壤及有尿液的物件获得天然的盐。豪猪可以作为佳肴食用，它的肉在东南亚一些地区很受欢迎。
อุ้ยปิดไฟมืดแล้ว อุ้ย อุ้ย เสียงอะไร
เป็นสัตว์ที่มีเขตกระจายพันธุ์กว้างที่สุดในโลก พบได้ตั้งแต่ยุโรป แอฟริกาเหนือ จนถึงเอเชีย รวมถึงหมู่เกาะต่างๆ โดยธรรมชาติจะรวมฝูงเฉพาะช่วงฤดูการผสมพันธุ์ ช่วงปกติจะแยกออกไปอยู่เพียงลำพังตัวเดียว หมูป่ามีประสาทสัมผัสรับกลิ่นที่ไวมาก
อุ้ยอุ้ยจะไฟละเอียด อุ้ยเป็นเงามาแล้ว เป็นเงามาแล้ว มาแล้ว
สิงโต สิงโตเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และเป็นสัตว์นักล่าที่มีขนาดใหญ่
สิงโตค่ะไลออน
เพศผู้ที่โตเต็มวัย จะมีขนยาวรอบคอดูแล้วสง่า น่าเกรงขาม จึงมีสมญาว่าเจ้าแห่งสัตว์ป่า การคำรามเป็นการช่วยปกป้องอาณาเขตและช่วยเรียกสิงโตเพศเมียในฤดูผสมพันธุ์อีกด้วย
Lions. Lions are mammals and large predators that form packs called prides. Living in African grassland at Gir Forest National Park in India.
น่ารักจังเลยค่ะ แต่ไม่ต้องเปิดเสียงดังนะคะ
หมีขอ หมีขอเป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายหมี แต่ความจริงแล้วมันเป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกับชะมดหรืออีเห็น แต่มีขนาดใหญ่กว่า มีหางยาวสามารถใช้หางจับเกาะต้นไม้ได้เป็นอย่างดี หมีขอเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน ส่วนเวลากลางวันมันมักจะนอนอยู่ตามโพรงไม้สูง ชอบออกหากินตามลำพัง และอยู่บนต้นไม้เป็นส่วนใหญ่ หมีขอมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าเสือค่าง เพราะมันสามารถล่าลิงค่างบนต้นไม้ได้
มีขอจบติดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูเลยค่ะ
มันยังหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้เสือดาว
แมวป่าเซอร์เวล จัดเป็นแมวที่มีหูใหญ่ที่สุด และขายาวที่สุดในตระกูลแมว เมื่อเทียบกับขนาดลำตัว โดยปกติตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย ชอบอาศัยอยู่เพียงลำพังตัวเดียว ออกหากินเวลาเช้ามืดหรือพลบค่ำ อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่แห้งแล้ง ทุ่งหญ้าโล่งที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ห่างๆและบริเวณพื้นที่รอบป่าดงดิบ ระยะเวลาการตั้งท้องของมันนั้น มีระยะเวลา หกสิบเจ็ด วันถึง เจ็ดสิบเจ็ด วัน ออกลูกครั้งละ หนึ่งถึงสี่ ตัว อาศัยกระจัดกระจายอยู่บริเวณประเทศแถบแอฟริกา
มาแล้วนะคะ
เสือโคร่งสีทอง เสือโคร่งสีทองเป็นเสือโคร่งชนิดหนึ่งเหมือนเสือโคร่งส่วนใหญ่ เพียงแต่เกิดความผิดปกติกับยีนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับสีของขนบนร่างกาย เช่นเดียวกับเสือสีขาวหรือเสือสีดำ เสือโคร่งสีทองจะมีลำตัวสีบลอนด์หรือสีทองอ่อน และมีลายรอบๆตัวเป็นสีน้ำตาลแดงแทนลายสีดำ ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติได้ยากมากๆ เสือโคร่งสีทองนั้นมีขนาดใกล้เคียงกับเสือโคร่งทั่วไปหรือใหญ่กว่าเล็กน้อยเท่านั้น
Genetic mutation that is rare and causes different pigmentation, and currently only found in captivity. Because of the effects of the gene on the hair shafts, the tiger is known for its blonde or pale golden color fur and reddish brown stripes instead of black. The golden tabby tiger tends to be larger in size. fifty strawberry tigers left in this world, and even the experts still believe there are none left in the wild, but many more carriers of the genes.
หน้าเหมือนเอวาไหมซันนี่
金虎，金虎与普通的老虎几乎没有区别，唯一不同的是，它们因基因突变导致的毛皮的颜色，就像白虎和黑虎一样。然而，与其他虎类相比，金虎更加稀有。它在普通老虎的外貌上的区别在于，金虎拥有金黄色的毛皮，并且有红色的条纹，而不是像普通老虎那样的黑色条纹。
Is golden brown with clusters or groups of black spots that look like rosettes. Jaguars are excellent swimmers, but they sometimes climb a tree and pounce on their prey like deer from above. Even jaguars are the third largest wild cats,
หนาวเปล่าหนาวเปล่า
but the prize of the strongest bites belongs to them, so they could eat tortoises.
หนาวหนาวหนาว
Unlike most big cats, jaguars love water and live nearby the riverbank where they hunt and eat caiman, an ancient crocodilian that many canine rivals couldn't tackle.
น้องหนาวอะลูก เย้ลงแล้ว เย้ อันนี้จะเป็น dancing show นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เด็กๆเขาจะขอไปดูเอวากันก่อนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารีบไปเลยค่ะ
แม่เพลงนี้เคยรำแล้วนะ
อ้าวเราเพลงนี้หนูเคยรำแล้วเหรอลูก นี่นะคะ ทางไปหาเอวาค่ะ
แต่แต่เขาไม่ได้รำจริง
ใช่ใช่ใช่
หนูจำได้
จะไปหาเอวาอย่างเดียวแล้วนะคะพี่ซันนี่ ตอนนี้ไม่สนใจดูอะไรเลย จะไปหาแต่เอวาแล้วค่ะ อ่า ถึงแล้ว ทางไปหาเอวา ว้า ไปเลยค่ะ จะไปดูเอวานะคะเนี่ย อ่ะไปไป ดูเอวาเสร็จก็ไปขึ้นรถต้องเนาะ
เอาแต่เขาบอกว่าไม่ต้องขึ้นไม่ใช่เหรอ
แต่ตอนนี้คือ
มืดเลย
มืดตึ๊ดตื่นเลย เนี่ยเนี่ยพิงก็ในหัวเนี่ย
ระหว่างทางเดินไปหาเอวา มืดมากนะคะ แล้วก็กลิ่นสาบเสือแรงมากค่ะ ตรงนี้มีแต่กรงเสือทั้งนั้นเลย
มืดตื้อตื่นเลยค่ะ
มืดตื้อๆเลยเหรอคะ
ทางนี้ ทางนี้ หนูมองไม่เห็นอะไรเลย
ค่ะ
มืดมาก
อ๋อ มืดมาก
ป่านี้หนูขอมีป่านี้ถ้าเกิดถ้าเกิดมืดมาก
อ่า เจอศาลาเลี้ยวขวา
หนูขอหนูขอไปตลาดนะคะ
ใช่ใช่ใช่เอวาเลี้ยวขวาลูก
ขวานี่ไงศาลาเลี้ยวขวานี่ไง
นี่ไงเลี้ยวขวาถูกต้องแล้วแม่เห็นป้ายอยู่
เนี่ยศาลา
ไม่มันคืออันอันมาจากเสือนะ
ใช่อาณาจักรเสือลูก ก็เอวาเขาก็อยู่ในอาณาจักรเสือนี่แหละลูก เออเอวาเขาเป็นเสือลูก
นี่ไงงูด้วยตัวเบ้อเร่อ
เฮ้ยเห็นงูเปล่า เจอยังลูกเอวา นี่แหละ เจอเอวายังลูก ไหนลูก
อ๋อดูกันอย่างนี้
ใช่ใช่ อันนี้เสือดำนี่เสือดำซันนี่ เสือดำนะคะ นี่ไงซันนี่
เอวาเหรอ
<laughs> เอ็นดูเป็นความพยายามของเด็กๆนะคะ เจอแล้วนะคะเอวาค่ะ เออ เอวา เอวา
ว่ามันไม่ชัดเลย
นี่ไงเอวา น่ารักจังเลยอ่ะเด็กๆหันหน้ามาแล้วเนี่ยแม่ถ่ายให้แล้วถ่ายกับเอวา เร็วๆหันหน้ามาจะได้เห็นเอวา
นี่ไงชัดแล้ว
ค่ะค่ะ ถ้าเอวาหันมาปุ๊บ พวกหนูก็หันมาเลยนะ โหเอวาน่ารักมาก เอวาน่ารักมากนะคะตอนนี้ เดี๋ยวรอให้เอวาหันหน้ามาก่อน มาเลยจริงๆเลย เอาอิมมองกล้องโอเค ได้รูปที่เราต้องการละไปได้ บ๊ายบายเอวาเร็วบ๊ายบายเอวาเร็ว อุ้ยเอวามองใหญ่เลยอ่ะ นี่เสือดำเสือดำตัวนี้ชื่อไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นนอน เออไข่ตุ๋นนอนแล้วค่ะ ตัวนี้ชื่อไข่ตุ๋นนะคะ แล้วว้าว น่ารักไหม นี่นี่นี่มาดูเสือขาวมาดูสิงโตขาวนี่ ใช่ป่ะ เสือโคร่งขาวชื่อคาเรน นี่เสือโคร่งขาว ว้า สัตว์ที่นี่น่ารักทุกตัวเลยอ่ะ มี่ดูดิเสือโคร่งขาวมี่ มี่มองกล้อง ซันนี่มองกล้อง ซันนี่ เสือโคร่งขาวโอเคลูกป่ะ
แต่เราเรื่องคนก่อนดีกว่า
อันนี้จะเป็นห้องพัฒนาการลูกสัตว์ ได้ดูอาเอวาก็สมใจแล้วเนาะ
แม่ไปได้ยัง
โอ้โหดูเขากระโดดโอ้โห
แม่
เฮ้ยน่ารัก
สวยน่ารักจัง
ซันนี่หันหน้ามาซันนี่เขาโพสท่าให้ อิมอิมอิม เสือดำเสือดำ
แม่ไปได้ยัง
ค่ะค่ะ เดี๋ยวให้เฮียเขาถ่ายก่อนลูก
ทางเทพโชมีความยินดีที่ได้รับเกียรติจากทางเลยนะคะซึ่งเขาจะมาพร้อมกับเสือกระเขาชื่อเชือกคาเรนกันเลยค่ะ ของมันออกวิไลที่เรียกเอามาคีโฟเขามีคิดเอาไว้ที่กระเด็นคาเรน เทียโตคาเรนอายุเพียงหนึ่งปีกันเท่านั้นนะคะเป็นใบที่สั่งซุปก็ยากมองกันเลยทีเดียวค่ะและในวันนี้คาเรนของเราก็จะมาโชว์สภาพร่างกายท่านผู้ชมได้เห็นกันเลยนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะคาเรนตามผู้ฝึกไ
ด้านนู้นกันเลยค่ะพฤติกรรมการเกาะท่อนไม้ที่พวกเห็นได้ตามธรรมชาติยังสามารถเป็นการตรวจเช็คประเมินค่าความสมบูรณ์ของร่างกาย หรือเป็นการตรวจเช็คบริก่อให้กับเสือได้อีกด้วยค่ะ Today Karen will be showing body to the audience. The nature of end of a tiger's body on the body scar of the tiger. You need to notice clearly that a characteristic feature of that white tiger is white hair. seventy percent of the body is muscular, with a body size of up to three meters long, a body weight of as much as two hundred sixty kilograms. The female is smaller than that. เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความน่ารักของคาเรนและในช่วงที่สองของคาเรนนั่นก็คือการลอดผ่านโพรงไม้นั่นเองค่ะ
อะไรนะคะ กินเนื้อสัตว์ลูก
The second of Karen that go through a horror tree มาทางด้านนี้อีกสักหน่อยกันเลยนะคะในธรรมชาติเสือมันจะหลบซ่อนอยู่ตามโพรงไม้เพื่อเป็นการอำพรางตัวในการล่าเหยื่อ และใช้เรือในการอำพรางตัวในโพรงไม้เพื่อเข้าใกล้เหยื่อให้ได้มากที่สุดนั่นเองการแสดงของอันนาเป็นตัวแรกกันเลยค่ะ อันนาอายุได้ แปด ปี อันนาสามารถเดินหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่ว สิงโตจะมีผู้ที่ปลายหาง หางจะช่วยสิงโตรักษาสมดุล และยังบ่งบอกถึงอารมณ์ได้อีกด้วย This is eight years old lion named Anna. Anna can walk around obstacle with ease. Long have tassel and can only tail. The tail help lion maintain balance and may also indicate their mood. สิงโตชนิดสัตว์มีกระดูกสันหลังเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม Bye bye อานา bye bye นะคะอานา It is similar to a cat toy. Material made of fantastic and natural theater sales. No harm to animal. This ability to make movement exercise relaxation as well. มายังไงคะพยายามจับกันให้ได้กันเลยนะคะ ดูไปดูมาคล้ายๆกับเจ้าแมวขนาดใหญ่ที่บ้านของเรากันเลยค่ะ You look so cute Nemo และกิจกรรมนี้ยัง First one running out the front is Aura. The first comment of Aura is our three เสือโคร่งขาวที่มีรูปร่างเล็กและเป็นก่อทุกประการเพียงแต่ลักษณะเด่นคือขนพื้นสีขาวและน้ำตาลเข้มนั่นเองค่ะ Body of white tiger และเป็น characteristic of Bengal tiger และต่อไปเราจะมารอลุ้นรอดูสำหรับการวิ่งลับตัวของออร่า The secondของออร่า that running grabbing tail. Let's go ออร่าได้ดีกันเลยค่ะอ่า
เสือลูกเสือ
สองเลยค่ะของและตัวที่สวยกันมากๆเลยค่ะ และตามด้วยตัวที่สองกันต่อที่มีชื่อว่าคีรา วันนี้คีราจะมาโชว์การเดินสักตัวบนทีค่ะ Tiger name คีรา Today Kira will show black walking in narrow place. Tiger can walk and turn in narrow places. เสือสาวค่ะเอนตัวลงไปและยกหางขึ้นมากันเลย ค่ะ
แม่เปิดแบบหมด
ยังไงกันดีคะไลลอถ้าไลลาไม่กลิ้งจะให้ผู้ฝึกลงไปกลิ้งกันแล้วนะคะ
มันสามารถถูหางได้เหมือนเดิม
รอบที่หนึ่งก่อนกันไปแล้ว ตามด้วยรอบที่สองและรอบที่สามกันต่อเลยค่ะ มีรอบที่สี่กันไปด้วยนะคะ การเดินกลิ้งของเสือให้การผ่อนคลายอย่างดีกันเลยทีเดียว Two more time ไลลาก่อนจะกลับเข้าไปด้านในเรามาแถมกันอีกสักรอบสองรอบกันไปเลยค่ะ ไลลาจัดไปตามคำขอกันเลยนะคะ ขอบคุณที่ของเราและเสือโคร่งของทั้งสามตัวเป็นสิ่งของที่ล่อเล้ากันมากๆเลยนะคะ ในรอบนี้โชว์ความน่ารักให้ท่านผู้ชมไปกันแบบเต็มๆกันเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมของเราและเสือโคร่งด้วยค่ะ Please give hand for Hippo and Jacob รับรางวัลกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลากลับเข้าไปพักผ่อนกันแล้วนะคะ ไว้วันพรุ่งนี้เราค่อยออกมาโชว์ความน่ารักแบบนี้กันใหม่เลยค่ะ ให้พี่ๆตัวที่เหลือได้ออกมาโชว์ความสามารถกันบ้างเลยพบกับเสือโคร่งทั้งสี่ตัวด้านซ้ายมือกันเลยค่ะมันเรียกฮิปโปเป็นตัวไข่โตเจ้าที่เดิมแผ่นเยียโตเป็นเสือโคร่งสายพันธุ์ในประเทศเดียวทั้งหมดยี่สิบปีก็จะหาเหยื่อในการซุ่มรอและก็ยังหาเหยื่อทางด้านทางด้วยแผ่นด้านข้างมันเป็นฝ่ายที่หมดจบเข้าใส่เหยื่ออย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ และเข้าประจำจุดครบทุกตัวกันแล้วนะคะงั้นเราจะมาเริ่มกันค่ะ ดูเหมือนผู้ฝึกอยากจะให้โอกาสมายาเป็นตัวต่อไปกันเลยค่ะไทยก็เดมมายาพร้อมนะคะมายาเอา จับเข้ากันเลยมายาทำความด้วยแขนจากไอไทยแอมซิกเมทัลและตามด้วยคิวของตัวต่อไป นั่นก็คือลำยองนั่นเองค่ะนี่เขาเสือลักษณะคล้ายหนามแหลมหนามที่ลักษณะที่ยาวและถูกออกแบบที่การตัดขนและเนื้อจากเหยื่อ
ลำยองลำยอง
Tiger name ลำยอง Tiger tongue resemble tongue on the ground give tongue and laugh appearance and design to help cut carry and meat from prey เรามาเดินทรงตัวบนสะพานสวยๆสักหนึ่งรอบกันเลยนะคะ ระวังอย่าให้ตกลงไปในน้ำกันนะคะลำยองจะจะมีการทรงตัวที่ดีการทรงตัวเป็นการรับรู้ทิศทางของร่างกายยังจะมีโครงสร้างระบบประสาทและการมองเห็นของตา เป็นตัวควบคุมกล้ามเนื้อในการเดินทรงตัวบนที่ราบ Tiger has good balance balance walking is the perception of the direction of the body. If you have the structure of system, nerve and vision of the eye in control the muscle in walking and balance on mirror process. เดินทรงตัวได้ดีกันมากๆเลยค่ะ และต่อไปเราจะกลับมารอลุ้นรอดูกันอีกสักครั้งสำหรับการกระโดดงับเหยื่อของยอยาและลำยอง Let's see the way to see ยอยา and ลำยอง jumping for the winner. งานนี้ยอยาจะเริ่มก่อนเป็นตัวแรกกันเลยนะคะเหยื่ออยู่ด้านหน้าของเรากันแล้วค่ะยอยา ตั้งสติเล็งเหยื่อกันให้ดีเลยนะคะ จ ปล่อยให้พลาดง่ายๆกันไม่ได้กันเลยค่ะยายา โตกีที่อยู่ด้านบนบอกว่าเป็นกำลังใจให้ยายากันอยู่เลยค่ะ ต้องได้กันแล้วนะคะมากันขนาดนี้กันแล้วค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ด้านนอกนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันเลยนะคะเรียกเชิญให้คุณดูช่วงเกม
น้องไม่กิน
ตั้งสติกันดีๆแล้วกระโดดสวยๆอีกสักรอบกันเลยค่ะทำได้กันอยู่แล้วนะคะมั่นใจในตัวเองกันสักหน่อยเลยค่ะ
น้องอิ่มแล้วหรือเปล่า
ค่อนข้างเป็นเจ้าลีลากันตลอดเลยนะคะไม่ไกลท่านผู้ชมกันแล้วค่ะยายา ลำยองถึงกับนอนรอยายากันเลยนะคะ ว่าไงคะดูเหมือนยายาจะพร้อมกันเด้อ แล้วค่ะแม่สองยายากระโดดได้สวยกันมากๆเลยค่ะตามด้วยลำโยงกันต่อเลยนะคะมาลำโยงอย่าให้แพ้กันอย่ายักกันเชียวนะคะมาตั้งหลักของเรากันดีๆเลยค่ะ
ม้าว่าเขาไม่อยากลงน้ำเขาอาจจะหนาว
รอบนี้จะไม่ขอโทษใจยอมแพ้ให้กับยาดากันอีกแล้วใช่ไหมคะยืนอยู่ด้านหน้ากันขนาดนี้แล้วค่ะลำโยงว่ายังไงคะไม่ทันไรลำยองก็จะขอโทษใจกันไปซะแล้วเหรอคะเพิ่งจะให้โอกาสลำยองอีกสักรอบกันเลยค่ะความพยายามอีกสักรอบกันเลยได้ไหมคะลำยอง
เออเขาเขาเขาไม่อยากลงน้ำแม่ว่าหนาว
ท่านผู้ชมเองก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้ลำยองกันอยู่เลยนะคะลุ้นกับลำยองกันมากๆเลยค่ะในรอบสุดท้ายของค่ำคืนนี้จะต้องกระโดดให้สวยๆกันเลยนะคะ ได้หรือไม่ได้ก็ดีค่ะลำยองลำยองนั้นทำได้กันอยู่แล้วค่ะกระโดดออกมารับรองว่าสวยไม่แพ้กับยายากันแน่ๆเลยนะคะด้านหน้าอีกสักรอบกันเลยค่ะ โตกีบอกจะรอกันนานไปหน่อยกันแล้วนะคะเริ่มที่จะง่วงนอนกันแล้วใช่ไหมคะตุกี้ ลำยองต้องทำเวลากันสักหน่อยแล้วค่ะอ่า ต้องได้กันแล้วค่ะลำยองมากันขนาดนี้แล้วนะคะ The last one will show is Tuki with climbing up to a high place มาปิดโชว์กันเลยนะคะตุกี้ได้บนกันเลยนะคะก่อนที่เพื่อนจะมาแย่งเรื่องของเรากันไปได้ค่ะได้เวลาปิดโชว์กันแล้วนะคะถ้าพร้อมกันแล้วขึ้น ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ของเราเสือและสิงโตด้วยค่ะ Please give hand for our lamb สิงโต
อ่ะปรบมือ ปรบมือปรบมือ เสร็จแล้ว
ทางที่ลำยองพักกับและพร้อมไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
ให้ผมด้วยนะคะ แล้วก็กด กดกระดิ่ง
แชร์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง